กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวไหม Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวไหมมีแผนสิพาทุกคนไปเลาะอีกแล้วพี่น้อง เฮาสิไปเลาะหาอีหยังนั้นเฮามาเบิ่งกันเนาะ สิพาพี่น้อง Channel อันนี้คือมองพี่น้องเอ้ยสาวไหมสิพาทุกคนไปใส่มองเนาะไปหาปลาพี่น้อง บ่อนหาปลาเฮาก็อยู่หน้าพุ่นแหละเนาะ สิไปใส่มองอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย บ่ลุ้นนำกันว่าสาวไหมสิได้ปลาหรือบ่เนาะ หิวปลา นี่ เครื่องมือเฮากะเครื่องมือในการจับปลาได้นี่เนาะมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าเฮาสิใส่ได้หรือบ่เนาะ บ่อยากหาอยากหันไปได้เนาะพี่น้องเอ้ยเจ็บหัว เจ็บหัวมื้อนี้ หรือว่าเป็นนำอันนั้นบ่วะ ผู้ใดฮู้ เข้ามา มาเว้าสู่สมัยฟังแหน่เนาะมีเรื่องสิเล่าสู่ฟัง ยันว่ามีอันไผหลายๆคนฮู้หรือว่าผู้บางคนก็อิงตามความเชื่อนะพี่น้อง มื้อเช้านี้ กวาดเฮือนอยู่ดีๆเนาะปัดตารางบ้านอยู่ดีๆ ขี้เกียจมันตกใส่หัวพี่น้องเอ้ยตกผู้บางคนก็ถือพี่น้อง อันนี้อยากฮู้ว่ามันสิเป็นหยังบ่หั้นนะเนาะแบบขี้เกียจอยู่ดีๆมันก็ ตกลงมาใส่หัวเฮาอะนะทุกคน จักก็สิเห็น สิมานปลาบ่เนาะ <laughs> ยันว่าขี้เกียจลงมาบอกเนาะขี้เกียจลงมาบอกลางผู้บางคนก็ว่าขี้เกียจตกใส่หัวนั่นสิได้เลขเด็ด คันเป็นไปแนวนี้ก็ คือสิดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขออย่าให้เป็นเรื่องหลายเนาะผู้ใดฮู้ก็มาคอมเมนต์บอกสมัยแหน่เนาะคาใจแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย มันก็สิมีอันคำทำนอกทำนายอิหยังของหลายๆหลายๆคนเพิ่นเว้าเนาะหลายคนก็ หลายเว้าพี่น้องเอ้ยจักสิเชื่อไผดีเนาะ พี่น้องว่าแนวใดเข้ามาคอมเมนต์บอกสมัยแหน่ปัดเฮือนอยู่ดีๆขี้เกียจตกใส่หัวเว้าหลายยายห่างไปหาปลาพุ่นละปะ นี่มองของเฮาก็พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่น้องเนาะ ไปพี่น้องตอนนี้เฮามาฮอดหน้าแล้วเนาะ ตอนนี้เฮากำลังย่างลงไป น้องก็สิอยู่ทางลุ่มเพื่อพี่น้องเอ้ยที่เฮาสิไปลงก็อยู่ทางหน้านี่แหละ สิมาใส่กับสาวหวานเพิ่น ก็ มีหอดไส้พี่เด้ ไส้ก็คือสิบ่ถือดอกปากเป็นเพิ่งเวิงอยู่ ทางเทิงน่ะก็สิเป็นน้องใหญ่พี่น้องเอ้ยกับอันเครื่องปลูกของฝัง นี่แหละน้องในหน้าสมัยพี่น้อง โซนนี้ก็สิเป็นสวนผักกำลังบงใหม่ ที่จริงเพิ่นลกไปขายได้หลายสุดเลยแหละพี่น้องเอ้ยทั้งสวนผักทั้งหมักถั่วทั้งหลุมนี่มีสามหนองเนาะอยู่ทั้งเทิงมีสองหนอง หน้าสมัยมีหนองหลายเลยพี่น้อง หากบ่ฮู้ว่าปลาสิหลายคือหนองหรือบ่เนาะสาวานเพิ่น ลงกับสาวสร้าง มองก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยหนองเฮาก็บ่กว้างเนาะ ใส่ลองเบิ่งว่าสิถูกหรือบ่เนาะ
อย่าเพิ่มดึง อย่าเพิ่มดึงท่านได้ออกจากมือจ้ะ เอาไปพุ่นก็สิเต้าเพื่องผูก
หาลายปลาพี่น้องลายปลาเขามอง เด็ดน้ำออกมาไปทางเดินพี่ ใส่มองแล้วแล้วก็หากวนให้ปลาไปก่อน สิว่าจั่งใดน้ำสิบกปลาก่อนหั้นน่ะพี่น้อง เฮาปล่อยปลาหลาโพดเนาะ แต่ว่าโตส่ำนี้ก็มันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ หนึ่งตัว
แน่
นี่แม่นอีกบ่นี่เด้ ตัวที่สอง
ใส่มองครั้งแรก <laughs>
บ่เคยใส่หม้องจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เอาพอได้กินเนาะเฮาก็ได้โอ๊ยโอ๊ย มาเบิ่ง สิมีอีกบ่ตัวที่สาม
มึง
ตัวใหญ่โพดบ่จักอันนี้ <laughs> ค่าเหอะ มาลุ้นมาลุ้นพี่น้องอ้าได้ตัวที่สาม มาใส่หม้องครั้งแรกพี่น้อง บ่เคยใส่หม้องจักเทื่อ
จำโลดตัวปลา
อือหือ ได้สามแล้วพี่น้อง มาดึงขึ้นแน่อันโดให้มันแข็งนี่ ตั้งอันนี้ขึ้นให้มันแข็ง มาลุ้นมาลุ้นพี่น้องสิมีตัวที่สี่บ่ สมัยสิมานอยู่บ่มื้อนี้ เอ๊ะเอ๊ะ บ่มีพี่น้องเอ้ยเบิดแล้ว ลายใหม่อีกเนาะ มานอยู่พี่น้องมานอยู่ กำลังกลางแล้วนี่ก็ได้ละสี่โตพี่น้อง โตก็พอดีปิ้ง บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีปิ้ง เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันพี่น้องว่ามันสิมีอีกหรือบ่เนาะ
ดึงบ่เป็นนะ จองไว้ แข่งเวทได้อยากเอาไปก็จองไว้
โอ้หลุดจะหรอจ้า
จางอะไร
มีแฟนเลย มันบอนบุบบุบ มันยังเอาต่อไปก็ได้ รูดซ้ำ มาเปลี่ยนบอลก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องปลาก็ได้ พอดีปิ้ง มันเอาแท้ว่าพี่น้องเอ้ยยามนี่ปลามันเนาะ ได้6-7 โตแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็สิได้พอแล้วแหละเนาะ ปลาไว้ กินมื้อหน้าอีก นี่พี่น้อง พอดีปิ้งพี่น้องเอ้ย ได้ยินเฒ่าแม่เพิ่นจมจากปลาในน้องเนาะเพราะว่ามันมันเด้ เพิ่นทางเฮาก็ไปซื้อมองมาจัดเลยพี่น้องเอ้ย ทีมงานเด็กๆก็พากันตึกแหผู้ ทำไมกับเฝ้ามอง พี่น้องสำหรับคลิปหาปลาสมัยสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปหากู้มองก่อนเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี